สำหรับ Sweet Sensory เรื่องรักหลากรสภาค 2 เนี่ยนะครับก็เป็นละครในโครงการ Drama for All ของทางไทย PBS ซึ่งวัตถุประสงค์หลักแล้วก็คือการนำเสนอเรื่องราวการอยู่ร่วมกันของคนที่มีความแตกต่างหลากหลายในสังคม ส่วนในภาค 2 เนี่ยนะครับเรื่องราวที่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อทำให้ละครมีความเข้มข้นขึ้น นอกจากความแตกต่างหลากหลายระหว่างคนพิการกับคนที่ไม่พิการแล้วครับก็จะมีความแตกต่างหลากหลายระหว่างวัย มีความแตกต่างกันทางฐานะที่อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีความแตกต่างทางสภาพแวดล้อม ก็คือระหว่างสังคมเมืองกับสังคมชาวสวนชาวคลอง
ผมว่าความแตกต่าง diversity เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับผมแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายสิ่งที่เจอมาก็จะไม่เหมือนกัน character ก็จะไม่เหมือนกันเวลาได้มาอยู่ร่วมกันเข้าซีนด้วยกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นมวลที่รู้สึกมีความอบอุ่น การที่เราจะ interact กับตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมันทำให้มีมิติ
ผมมองว่าข้อดีมันก็คือว่าบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับมันก็ช่วยเติมให้เราได้รู้บางอย่างที่เราทำไม่ได้เนี่ยแต่ก็มีคนอื่นที่เขาอาจจะทำได้ไม่เหมือนเราแต่เขาทำได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยเติมทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยชีวิตเรามันสนุกมากขึ้นมันมีอะไรทำที่มันหลากหลายมากไปกว่าเดิม
การอยู่กับความแตกต่างเหล่านี้ก็ simple มากครับ ผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ทุกๆคนต้องยอมรับ แล้วก็ทำความเข้าใจกับปัญหาที่เราเจอ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการเรียนรู้แล้วก็ยอมรับมันแล้วก็ไปต่อ
โลกทุกวันนี้มันเปิดแล้ว แล้วมันรู้สึกว่าทุกคนสามารถเป็นอะไรก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น ทุกคนอยากทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำผมรู้สึกว่าโลกใบใหม่ของเราเนี่ยมันน่ารักมากขึ้น แล้วมัน kind to everyone มากๆ
ข้อดีของความแตกต่างหลากหลายเนี่ยก็คือมันทำให้เราเกิดการเรียนรู้ เราต้องปรับต้องปรุงความคิด ปรับการใช้ชีวิต มันก็อาจจะไม่แตกต่างอะไรกับการทำอาหารใช่ไหมฮะที่คงไม่มีใครเนี่ยชอบอาหารที่เปรี้ยวอย่างเดียว หรือเค็มอย่างเดียว เราบางอย่างเนี่ยก็ต้องปรับรสให้มีหนักมีเบา ให้มีความกลมกล่อมขึ้น ซึ่งก็คงจะไม่แตกต่างอะไรกับละครเรื่องนี้นะครับที่พยายามที่จะปรุงเรื่องราวที่มีความหลากหลายต่างๆเนี่ยให้มีความหลากรสสนุกสนานและเข้มข้นติดตามชมกันนะครับ Sweet Sensory เรื่องรักหลากรสภาค 2 ทางไทยพีบีเอส ครับ